หนึ่งผมมาลองรีหน้าจอเช็คดูกันได้เลย โหแล้วก็นี่เลยนะ เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอใน TikTok เรากันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้มาดูแล้วก็ทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์นะครับผม เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช กันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้นะผมท่านผู้ชม ก็สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อมาใช้งานแล้วก็ทำการตามผมกันได้เลย อ่ะและพอได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อ แล้วก็สมัครสมาชิกกันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อาจจะเข้ามากันแล้ว ไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถที่จะมากดสมัครสมาชิก ที่อยู่ในส่วนตรงหน้าต่างด้านนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วก็ได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกแต่ผมที่หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้ขึ้นมานะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาสมัครสมาชิกกันได้ แล้วแถมในหน้าต่างของการสมัครยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้ด้วยเนาะหากว่าสะดวกที่สมัครยังไงก็ลองเข้ามาสมัครกันได้ หรือถ้าหากว่ามีบัญชีกันอยู่แล้ว ก็จะได้สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานกันไปได้เลย อ่ะแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์นะครับผม เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และบริการ ให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานทำการตามกันได้นะครับผมแล้วก็จะมียอดเงินที่อยู่ในตัวตรงส่วนด้านนี้ด้วยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาไว้ใช้งานแล้วก็ทำการในส่วนต่างๆ ตรงนั้นในในตรงด้านนี้กันได้เนาะและถ้าหากว่าใครที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะผมก็อาจจะไม่มียอดเงิน หรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้ว แต่ว่ายอดเงินก็อาจจะหมดกันไปนะผมก่อนที่จะมาใช้งานทำการอะไร ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงส่วนด้านนี้กันไปก่อนได้ผมที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะเราได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงินที่ตรงส่วนด้านนี้เขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามานะครับผมเพื่อมาทำการเติมเงินนะครับผมให้ได้ไปใช้งานในตัวเว็บไซต์กันได้เนาะหากเราได้เข้ามากันแล้วเขาจะมีช่องทางที่มาเลือกเติมเงินกันได้ด้วยนะผมอยู่ตั้งห้าช่องทางกันเลย หากเรารู้จักช่องทางไหนและสะดวกในการเติมเงินอะไรนะฮะช่องทางนี้สามารถที่จะมาเลือก แล้วก็ทำการเติมเงินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือหากเราได้มาเติมเงินกันแล้ว หรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะให้กดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้เลยนะครับผมแล้วกดย้อนกลับมากันเลย อ่ะเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะครับผมที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ ทีนี้เราก็จะมาทำการเลือกที่ในส่วนของหมวดหมู่แล้วก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้มาเลือกที่ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok เรากันก่อนนะครับผมคราวนี้เราก็ค่อยมาเลือกกันต่อที่ในส่วนหมวดหมู่ที่เราต้องการจะทำการกันเนาะก็คือ ในการเพิ่มในส่วนของยอดนะครับผมแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอเนาะก็เลื่อนหาดูกันเลยเพิ่มยอดแชร์คลิปวิดีโอจะอยู่ตรงนี้กันเลยให้กดคลิกเข้าไป แล้วพอได้คลิกกันไปได้แล้ว เขาจะมีบริการให้เราได้มาเลือกกันต่อนะผมเราก็เลือกกันได้เลยเนาะบริการก็ได้เป็นประมาณนี้กันเลย ผมจะขอเลือกบริการเป็นอันแรกนี้ก็ให้กดคลิกเข้าไป แล้วพอได้เลือกกันได้แล้วทั้งในตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการกันได้แล้ว ทีนี้ก็ให้ท่านผู้ชม ได้กดย้อนกลับมากันได้เลยผมจะในส่วนในคลิปวิดีโอของคลิปวิดีโอ TikTok ท่านผู้ชมเพื่อมาทำการลอกลิงก์และได้ลิงก์คลิปวิดีโอกันมาแล้ว ทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มแล้วพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วประมาณนี้ ทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้ไปได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้สั่งซื้อกันได้แล้วนะผมเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้เป็นประมาณนี้เนาะและหลังจากการสั่งซื้อยังสามารถที่ได้เช็คดูยอดสถานะกันได้ด้วยหากว่าท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อที่ตรงส่วนนี้เนาะเขาจะเด้งเข้ามาให้เราได้มาดูในส่วนตัวออเดอร์ของเราที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปได้เป็นประมาณนี้กันเลยอ่ะใครอยากจะเข้ามาเช็คดูว่าหลังจากการสั่งซื้อกันไปแล้วเป็นยังไงก็ลองเข้ามาดูกันได้นะผมเพื่อที่จะเข้ามาดูกันว่าออเดอร์มีปัญหาหรือเกิดข้องกันหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะผมเพื่อที่จะเข้ามาดูกันเนาะแล้วถ้าหากว่าออเดอร์มีปัญหาและเกิดยกเลิกขึ้นมาจริงๆท่านผู้ชมก็จะได้กดกลับมากันได้ที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ แล้วพอได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะครับผมทีนี้เขาจะมีหัวข้อการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไป และเขาจะมีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้ประมาณสองช่องทางให้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะมาทำการเลือกและผมไปทำการแจ้งหรือว่าให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เนาะหากว่าเกิดมีปัญหาและเกิดขัดข้องอะไรยังไงนะผมสามารถที่จะเข้ามาและก็มาทำการเลือกแจ้งแล้วก็ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือว่าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาและก็เกิดขัดข้องอะไรยังไงเลยได้เข้ามาใช้งานทำการตามปกติกันไปแล้วนะครับผมรู้สึกว่าอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนรู้จักนะผมเขาได้เข้ามาใช้งานทำตามเองดูสนใจแบบนั้นนะผมก็ลองเข้ามาที่ตรงหัวข้อด้านนี้กันได้ผมเดี๋ยวเข้ามาแนะนำเพื่อนใครได้ได้ใช้งานทำตามผมกันมาแล้วได้ผมเลยยอดก็อาจจะขึ้นมาแล้วและอยากจะลองแนะนำเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเองดูเนาะลองเข้ามาที่ตรงด้านนี้กันได้นะครับผมแล้วเขาจะมีหัวข้อในในในส่วนตรงลิงก์ตรงด้านนี้นะผมให้เราได้มาทำการคัดลอกนะผมเพื่อได้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของเรากันได้เนาะหากว่าเรารู้จักและสะดวกอะไรยังไงอยากจะลองแนะนำเพื่อนก็ลองเข้ามากันได้เลย อ่ะแล้วก็เผื่อใครที่ได้ของซื้อกันไปอาจจะยังไม่ทันได้ดูยอดนะผมและอาจจะดูพร้อมกับผมเลยนะผมก็ลองกลับมาดูกันได้ผมว่าในตัวคลิปวิดีโอที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปยอดแชร์เราขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงเนาะอ่าก็ของเดิมของในตัวคลิปเขาจะมีอยู่ที่หนึ่งผมมาลองรีหน้าจอเช็คดูกันได้เลย โอ้โฮแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่กันเลยนะครับผมตอนนี้ยอดแชร์ของในตัวคลิปวิดีโอของใน TikTok ของเรานะผมเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยประมาณนี้กันแล้วนะครับผมแล้วแถมในขั้นตอนในการทำก็ง่ายๆแบบนี้กันด้วยนะผมแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาแบบธรรมดาด้วยนะผมในส่วนยอดแชร์ที่ผมได้ทำการสั่งซื้อกันไปเนาะเพราะเมื่อกี้ของเดิมก็มีอยู่แค่หนึ่งนะครับผมแล้วเราก็สั่งซื้อกันไปแค่หนึ่งร้อยนะผมแต่ก็เพิ่มขึ้นมาตั้งเป็นสี่ร้อยเก้าสิบแปดเลยนะครับผมก็น่าจะเป็นการแถมขึ้นมาจากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับผมก็แถมเพิ่มขึ้นมาตั้งเยอะขนาดนี้เลยเนาะหากท่านผู้ชมคนใดได้ดูกันแล้วเกิดสนใจผมอยากที่จะเข้ามาใช้งานทำตามก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานทำตามผมกันได้เนาะเพราะผมก็ทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้อยู่แล้วและถ้าหากเข้ามาใช้งานกันแล้วเกิดโชคดีมากๆอาจจะได้การแถมแบบของผมก็ได้แล้วก็แถมเพิ่มขึ้นมาตั้งขนาดนี้กันเลยอ่ะแล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้นะครับผมผมก็ไม่ได้พูดมากแล้วด้วยเพราะยอดแชร์ก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแล้วหากในวันนี้ผมมีการพูดอะไรผิดไปหรือตะกุกตะกักยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมแต่ถ้าว่าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูกันแล้วก็เข้าใจและดูคลิปไปจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ